สวัสดีค่ะ ครัวขนมจีนสี่ภาคเดลิเวอรี่พัทยาจ้า วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กน้อยการเลือกซื้อตะไคร้นะคะ การเลือกซื้อตะไคร้จ้า นอกจากจะเลือกที่มีลำต้นใหญ่และยาวแล้ว เห็นไหมคะว่าคำว่าลำต้นยาว ลำต้นยาวก็คือ ช่วงนี้ระหว่างเนี้ยยาว เพราะเราใช้ประโยชน์มากที่สุดคือช่วงช่วงเนี่ยช่วงกลางเนี้ยเราต้องเลือกซื้อที่มันยาวๆ จะเห็นว่าตะไคร้บางจุกนะคะ ที่เขาขายในท้องตลาดจุกละสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนั่นน่ะ บางทีอ่ะช่วงก้านตรงเนี้ยมันสั้นมากนะคะต้นตรงเนี้ยเราใช้ประโยชน์ได้น้อยนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อนะจ๊ะ ซื้อเอาลำต้นยาวๆอย่างเงี้ยเราใช้ประโยชน์ประโยชน์ได้เยอะ เวลาเราหั่นทำน้ำพริก เวลาเราหั่นทำนู่นทำนี่ช่วงนี้เราก็จะได้เยอะ แล้วเวลาเก็บเก็บรักษา เก็บรักษาก็ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะโถเนาะโถอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงแล้วก็แช่เอาไว้ เอ่อบางทีถ้าใส่ตู้เย็นก็คับตู้เย็น <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่โถแล้วก็ใส่น้ำนิดๆก็จะเก็บได้ประมาณสามวันถึงห้าวันเลยทีเดียว บางทีก็ประมาณสามวันสองวันนี้ก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราใช้ทำอาหารเยอะนะคะ มันก็จะเก็บตะไคร้อะให้สด เพราะมีน้ำข้างล่างคอยหล่อเลี้ยงเขาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ครัวเราทำนะคะ ล้างก่อนให้สะอาด เวลาเราเอามาใช้เอามาหั่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปล้างอีก ล้างให้สะอาดแล้วก็มาเก็บไว้อย่างนี้เลยนะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ